สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ 12 ครับ พิจารณาข้อมูลเกี่ยวกับเลขออกซิเดชันสูงสุดของธาตุ transition ในคาบที่ 4 ดังตารางนะครับ เลขหมู่ของ ADEG ตามลำดับ เป็นอย่างไรนะครับ ก็ ไม่ได้ยากนะครับ ไม่ได้ยากเลย คืออย่างนี้ผมอธิบายให้ฟังธาตุ transition เนี่ยนะครับ มันจะเริ่มต้นตั้งแต่หมู่ เดี๋ยวผมเขียนไว้ให้นะ มันจะเริ่มต้นตั้งแต่หมู่ 3 เลขอาราบิกนะครับ หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 6 หมู่ 7 หมู่ 8 หมู่ 9 นะครับ หมู่ 10 หมู่ 11 แล้วก็หมู่ 12 โดยหมู่ 3 นี่เลขออกซิเดชันสูงสุดในหมู่ในคาบ 3 เนี่ยในคาบ 4 ก็คือบวก 3 หมู่ 4 เนี่ยสูงสุดก็คือบวก 4 หมู่ 5 เป็นบวก 5 หมู่ 6 สูงสุดก็เป็นบวก 6 และหมู่ 7 สูงสุดก็เป็นบวก 7 แต่พอเป็นหมู่ 8 สูงสุดจะเหลือบวก 6 สูงสุดจะเหลือบวก 5 บวก 4 บวก 3 แล้วก็บวก 2 ทุกตัวจะเริ่มต้นที่บวก 1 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 หมดเลย อันนี้ใส่ไว้นะครับ ใครจำไม่ได้ก็ใส่ไว้นะครับ บวก 1 นะครับ ทุกตัวจะเริ่มต้นที่บวก 1 บวก 1 บวก 1 แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงจุดสูงสุดเป็นรูปพีระมิดนะครับ ตามที่พี่เต้เคยสอน แต่ว่ายกเว้น ตัวแรกกับตัวสุดท้ายที่จะมีเลขออกซิเดชันได้เพียงค่าเดียว เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวพี่เต้นะ พี่เต้จะโฟกัสตัว A ครับ ตัว A เนี่ยมีเลขออกซิเดชันสูงสุดก็คือบวก 7 ซึ่งบวก 7 คือหมู่ 7 แล้ว choice มันมีขอไข่ข้อเดียวก็เลยตอบขอไข่ได้เลย ไม่ต้องคิดอะไรด้วยซ้ำแค่จำเลขออกซิเดชันได้ก็จบเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ